บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเล่นเอาพี่น้องเกษตรกรชาวนามีลุ้นค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท รับสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือว่าสูงสุด 20,000 บาทต่อครัวเรือนมาแล้วค่ะ
เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมรณฤทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลสมาชิกวุฒิสภาครับท่านประธานครับ ในปีที่ผ่านๆมาเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเนี่ยนะครับก็จะมีโครงการ ประกันรายได้ให้กับชาวนาแต่ปีนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะครับโครงการก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับมี4โครงการนะครับแล้วก็หายไป1นะครับผมขออนุญาตกราบเรียนดังนี้นะครับโครงการแรกเนี่ยโครงการสินเชื่อเพื่อชะลอข้าวนาปีซึ่งจะทะลักออกมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ โครงการนี้เนี่ยให้เกษตรกรได้กู้แบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีค่าเก็บรักษานะครับให้อีกตันละ 1,500 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่คล้ายกับปีที่แล้วโครงการที่2นะครับโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับโดยสถาบันเกษตรกรซึ่งก็หมายถึงสหกรณ์การเกษตรนะครับหมายถึง วิสาหกิจชุมชนนะครับหมายถึงกลุ่มเกษตรกร อันนี้ก็จะได้รับวงเงินกู้นะครับดอกเบี้ยแค่ร้อยละ1 บาทสหกรณ์การเกษตรก็ไม่เกิน300 ล้านนะครับกลุ่มเกษตรกรไม่เกิน20 ล้านแล้วก็วิสาหกิจชุมชนไม่เกิน5 ล้านบาทนะครับอันที่3โครงการที่3ก็คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการ นะครับก็คือโรงสีหรือว่าท่าข้าวนะครับรัฐชดเชยดอกเบี้ยให้นะครับ 3% เป็นระยะเวลา 2-6 เดือน โครงการที่4ก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาผลผลิตนะครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอันนี้สำคัญ นะครับเคยได้ทุกปีก็คือไร่ละ 1,000 บาทนะครับไม่เกิน20 ไร่ต่อครัวเรือนนะครับซึ่งเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ 4,600,000 ครัวเรือนนะครับที่จะ ได้รับในเรื่องนี้ สิ่งที่หายไปก็คือ ประกันรายได้เกษตรกรที่ชาวบ้านเขารู้จักในนามของส่วนต่างนะครับโครงการนี้จะไม่มีเมื่อโครงการนี้จะไม่มีเนี่ยนะครับก็ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหามาตรการมาช่วยเหลือเกษตรกรจริงอยู่ครับท่านประธานข้าวเนี่ยมีปริมาณที่มากแต่ไม่มีมูลค่าไม่มากมายเหมือนกับผักหรือผลไม้บางชนิดที่มูลค่ามากกว่าในปริมาณที่เท่ากันแต่ทุกคนกินข้าวครับข้าวมีความสำคัญประชากรส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นเกษตรกรเนี่ยทำนาเพราะนั้นเนี่ยเมื่อโครงการนี้ ขาดหายไปแล้วก็จะถูกนำเข้า ปรึกษาหารือเพื่อขออนุมัตินะครับกับนบข.หรือคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติในช่วงต้นเดือนที่จะถึงนี้จึงฝากกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีว่า 1นะครับเมื่อไม่มีโครงการประกันรายได้หรือส่วนต่างแล้วเนี่ยควรจะเพิ่ม นะครับ สนับสนุนให้เกษตรกร นะครับจากไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยเป็นไร่ละ 2,000 บาทแต่ไม่เกิน 20 ไร่อันนั้นข้อ 1 ข้อ 2นะครับ ฝากท่านนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาชดเชยส่วนต่างค่ากระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำเพื่อการทำนาข้าวในรอบที่ผ่านมาเพราะค่ากระแสไฟฟ้าพุ่งขึ้นเกือบ 100% นะครับชดเชยให้ด้วยในปีการผลิต 65/66 ที่ผ่านมานะครับและประการสุดท้ายครับท่านประธานครับ ในเขตที่ถูกน้ำท่วมวันนี้อีสานตอนกลางได้รับผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนะครับอย่าง พื้นที่มากมายมหาศาลในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย ในการทำนารอบที่2เพื่อชดเชยนารอบที่1ที่เสียหายไปจากการถูกน้ำท่วมเป็นการเสียหายโดยสิ้นเชิงเนี่ยขอเถอะครับท่านประธานครับผมขอบ่อยมาก ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วถึงรัฐบาลนี้นะครับ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรด้วยครับเพราะน้ำท่วมเนี่ยมันหายหมดเลยทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งข้าวเพื่อการจำหน่ายนะครับฝากถึงรัฐบาล3ข้อครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านรณฤทธิ์ครับ